ในภาพมีทั้งทหารตำรวจเลยนะ
อืม
<laughs> นักการเมืองนะฮะ
นักธุรกิจ
นักธุรกิจ
ครบเลย
<laughs> คุณเบนสมิธเนี่ยมีลักษณะเป็นของล็อบบี้ยิสต์นะครับภาพถ่ายเนี่ยมันถ่ายมา10
อืม
กว่าปีแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์
อ๋อค่ะ อืม
ของผู้มีอันจะกินนะพูดง่ายๆกลุ่มคนร้ายเนี่ยก็จะมักใช้พื้นที่อย่างเงี้ยแหละครับเป็นที่แสวงหาอำนาจ
อืม
connection ใครที่ไปกอดคอกับใครใครที่ไปตีกอล์ฟกันกินไวน์กินเหล้ากันก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ที่ตอบแทนกันไปว่าไปติดหนี้เขาหรือเปล่า คนสีเทาๆเนี่ยจะมาย้อมตัวเองเนี่ยในประเทศเราเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเพราะเรามีระบบที่กฎหมายแข็งแรงแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยปล่อยปละละเลยเอาพูดง่ายประเด็นอันนี้ก็คือกลตเนี่ยขายหุ้น ของบางจากเนี่ย
อ่า
ก็ไปตรวจสอบย้อนหลังด้วยครับใครมาซื้อจำนวนเท่าไหร่ใช้เงินมาจากที่ไหน
อืม อะไรทำให้ธุรกิจแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้มาสนใจพลังงานของบ้านเราโดยเฉพาะในเรื่องของบางจาก
เพื่อให้เงินเขาถูกฟอกอย่างครบถ้วนงั้นการเป็นนักการเมืองเนี่ยสิ่งที่สำคัญทำตัวให้สะอาดอย่าไปคบกับสีเทาอย่าไปอีหลักอีเรือแกล้งอายัดไว้หมื่นล้าน
เออ
แล้วก็ปล่อยคืนไป 9,999.9 ล้านเนี่ยสังคมไทยจะต้องไม่ยอมรับเงินแบบนี้ได้แล้ว
ผู้สื่อข่าวถามนายกต่อว่า แสดงว่าเบนสมิธเนี่ยรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเราดีเลยใช่ไหมเนี่ย นายกถึงกับหัวเราะเลยนะคะแล้วบอกว่าพวกคุณก็เห็นรูปแล้วจะมาเอาอะไรกับรูปถ่าย7 ปีที่แล้วผู้สื่อข่าวถามย้ำอีก นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้รัฐบาลไม่กล้าปราบพวกของเบนสมิธใช่ไหมนี่ถามแบบไอ้นี่เลยลึกเลยนะคะนายกบอกผมหรือจะไม่กล้าแตะ You know me little ago <laughs> บอกแบบนี้นะภาษาอาจจะสำเนียงไม่ได้เท่ากับคุณอนุทินนะรู้หรือเปล่าว่าแปลว่าอะไรเขาถามก็บอกเนี่ยคุณรู้จักผมน้อยไปค่ะเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยดิฉันว่ามันก็ซีเรียสเกินกว่าที่เราจะมาเป็นตลกหรือเป็นตลกร้ายอะไรก็แล้วแต่ค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าไอ้เจ้า connection ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเรียกครอบงำนะคะในส่วนของประเทศเราเนี่ยไปเยอะเลยนะเดี๋ยวเราจะได้พูดคุยนะคะกับพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถนะคะรองหัวหน้าพรรคประชาชนนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละนะท่านเป็นอดีตผู้การกองปราบด้วยเนาะเรื่องของสแกมเมอร์เนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าจะมีภาพถ่ายนะเกี่ยวกับ บรรดานักการเมืองเข้าไปด้วยท่านมองภาพสะท้อนสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ยังไงบ้างคะ
พอดีภาพถ่ายเนี่ยมันถ่ายมา10 กว่าปีแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์
อ๋อค่ะ อืม
ของผู้มีอันจะกินนะพูดง่ายๆในอดีตนะครับแล้วก็คบค้าสมาคมประเภทพวก เขาเรียกว่า คนมีตังค์อ่ะแล้วก็นักการเมืองรวมหัวกันไปตีกอล์ฟไปทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมเนี่ยฮะ
อืม อืม
มันก็มีที่ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็คือที่สุมหัวกันนะครับแต่นี่เป็นเรื่องของคนรวยอ่ะนะครับก็ต้องถ่ายรูปถ่ายเอกสารทำหลักฐานไว้
อืม
กลุ่มคนร้ายเนี่ยหรือกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีเนี่ยก็จะมักใช้พื้นที่อย่างนี้แหละครับเป็นที่แสวงหาอำนาจเป็นที่แสวงหา
อืม
connection เป็นที่แสวงหาของตัวตนของตนเองเพื่อให้เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าตัวเองเป็นอันโนนเนี่ยพูดง่าย
อืม ค่ะ
ไม่มีใครรู้จักก็จะได้ภาพพวกนี้เอาไปใช้ในการทำมาหากินพูดง่ายๆนะครับ
อืม อืม
แล้วก็พออีก10 ปีย้อนหลังมาความมันก็แตก
ค่ะ
ความก็แตกก็ต้องปฏิเสธกันไปกันมานะครับใครที่ไปกอดคอกับใครใครที่ไปตีกอล์ฟกันกินไวน์กินเหล้ากันก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ที่จะต้องตอบแทนกันไป
อืม
นะครับว่าไปติดหนี้เขาหรือเปล่าแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนผลประโยชน์อะไรกันมาหรือเปล่า
อืม
นะครับถ้ามีหรือติดค้างกันก็ต้องใช้กันไปนะครับนั่นก็เป็นเรื่องของสังคมไฮโซหรือสังคมระดับสูง
อืม อืม
ที่มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพ10
ค่ะ
กว่าปีที่แล้วนะครับ
อืม
ส่วนภาพที่ติดใกล้ทันสมัยของ ท่านหนึ่งที่บอกว่าถ่ายในงานเลี้ยงอะไรนะฮะมันก็เป็นเรื่องของอีเวนต์นะครับที่เป็น
อืม
คนต้องการหาแสงนะครับก็จะพยายามหา
ค่ะ
ผู้มีบารมีนะครับก็เข้าไปถ่ายรูปผมก็โดนบ่อยฮะไม่ใช่ไม่โดนนะครับแต่เป็นระดับล่างนะเป็นระดับชาวบ้านประชาชน
อืม อืม
มาขอถ่ายด้วยแต่ไม่ใช่ระดับพวกไฮโซพวกนี้ครับครับ
อืมอืมแต่มันสะท้อนไหมคะว่าโอ้กรณีอย่างเบนสมิธเนี่ยก็คือรันทุกวงการเลยแล้วมันก็อาจจะทำให้มองได้ว่าเอ้ยกำลังที่จะอิงแอบอำนาจเพื่อที่จะทำเรื่องบางอย่างหรือเปล่า
เขาเรียกมันเป็นการวางแผนล่วงการล่วงหน้าได้ส่
อืม
วนใหญ่คนร้ายที่เป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่และเนี่ยมีเบื้องหลังเบื้องหน้าที่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
อืม
แล้วก็มีพฤติกรรมแบบนี้คือลักษณะของคุณเบนสมิธเนี่ยมีลักษณะเป็นของล็อบบี้ยิสต์นะครับ
อืม
แล้วก็เป็นล็อบบี้ยิสต์ในบางประเทศก็เป็นล็อบบี้ยิสต์ที่ถูกกฎหมายนะ
อืม
ครับเหมือนกับการเปิดบ่อนการพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย นะครับในกัมพูชาก็ถูกกฎหมายในมาเก๊าก็ถูกกฎหมาย
อืม
นะครับก็เขาคิดว่ามันก็คงเป็นสิ่งที่ทำชอบแล้วนะครับแล้วก็คนบางคนก็ยังคบหากับนักธุรกิจแบบนี้อยู่
อืม
นะครับมันก็เลยเป็นการ เข้ากวนของสีเทาๆนะครับ
อืม
สีเทาๆที่มีอยู่แล้วก็ทำให้เห็นว่าประเทศไทยมันไม่ใช่สีเทาอ่ะมันต้องสีขาวใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืม
ถ้ามันเป็นสีเทามันก็อยู่ไม่ได้นะครับนั่นคือประเด็นสำคัญ
อืม
งั้นเราก็จะเห็นว่าคนสีเทาๆเนี่ยจะมาย้อมตัวเองเนี่ย ในประเทศเราเนี่ย มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะขณะนี้ประเทศเราเนี่ยมีเขาเรียกมีวงการลงทุนนะฮะในการเปิดเผยครั้งนี้จะมีเรื่องของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์
อืม อืม อืมตลาด
นะครับ เป็น machine ตัวหนึ่งเป็น machine ที่จะ laundering มันนี่ได้
อืม คือพอมันเอา
Money laundering มันจะเกิดขึ้นที่นี่ได้นะครับพูดง่ายๆ
ค่ะ อืม
ครับเพราะว่ามันมีตัวบทกฎหมายที่เป็นตัวฟอกให้เป็นผงซักฟอกอะนะครับตัวบทกฎหมายของไทยที่บัญญัติว่าเมื่อเอาเงินมาซื้อแล้วหรือมาลงทุนแล้วเนี่ยสามารถซื้อขายในอัตราที่ถูกและชอบด้วยวิธีการของที่กฎหมายไทยบัญญัติ
อืม อืม
นะครับมันก็เป็นเงินที่ถูก ผงซักฟอกอะ
อืม
ฟอกซะสะอาดแล้วก็ออกไปนะครับมีการเทรดหรือการซื้อรถใหญ่ๆแล้วก็ล้างรถไปจำนวนมากอาจจะได้กำไรหรือขาดทุนนิดหน่อย ก็ถือว่าเป็นเงินที่สะอาดแล้ว
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจะเห็นว่าล็อตหมื่นล้านเนี่ยสิ่งที่เป็นคำถามเนี่ยไอ้หมื่นล้านเนี่ยเอามาจากไหน
คือ ค่ะ อืม
นะครับ แล้วไอ้หมื่นล้านเนี่ยเป็นเงินของใครนะครับขณะนี้ที่เป็นตัวเลข เห็นคือมีการยึดเงิน 9,000 กว่า
อืม
ทรัพย์สินไม่ใช่เงินฮะเป็นทรัพย์สิน
ค่ะ
9,000 กว่าล้าน แต่นี่ต้องดูว่าไอ้ 9,000 กว่าล้านเนี่ยมันมีลายของกระแสเงินเนี่ยมาจากไหน
อา
นะครับลายของเงินกระแสเงินเนี่ยมันถูกเอามาจากวงจรของ อุบาทที่ยิมเลียกเนี่ยทำใช่ไหม
อา อืม
นะครับถ้าเป็นองค์วงจรอุบาทนั้นจริงก็ต้องการพิสูจน์นะครับแต่ขณะนี้การพิสูจน์มันอยู่ที่แค่เขาอายัดไว้เฉยๆ
อา
เขาอายัดภายใน30วันเพื่ออะไรเพื่อให้มา declare
อืม
ให้คนเจ้าของบัญชีเจ้าของทรัพย์เนี่ย
ค่ะ มาชี้แจงอืม
มา declare มา declare ถ้ามา declare ได้ว่าเงินเนี่ยเป็นเงินอย่างเช่นยึดเงินบัญชีเงินบัญชีหนึ่งนะครับหรือยึดรถคันหนึ่งหรือยึดทรัพย์สินที่หนึ่งถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าไอ้ทรัพย์สินเนี่ยเขาได้มาจากเม็ดเงินที่เขาไปซื้อเม็ดเงินนั้นเขาได้มาโดยบริสุทธิ์นะครับเช่นทำงานมาหรือได้กำไรหรือได้จากการ
อืม
เทรดที่มีผลกำไรมาแล้วเอามาซื้ออย่างเงี้ยเขาก็พิสูจน์กันว่าเขาได้สินทรัพย์นั้นมาโดยชอบ
ค่ะ อืม
นะครับแต่วิธีการล้างเนี่ยมันมีหลายล้างล้างเป็นระยะระยะล้างจนเอาเงินที่ล้างแล้วเนี่ยมาซื้อใหม่ก็ยังได้นะครับก็อยู่ที่ฝีมือของปปง.ว่าจะตามหาคำตอบว่าเงินบริสุทธิ์
อืม
แหล่งแรกที่เจ้าของทรัพย์นั่นน่ะเอาซื้อมาน่ะได้มาจากแรงงานและการลงทุนที่ชอบด้วยกฎหมายของประเทศไทยนะครับ
อืม อา
แต่ถ้าเป็นที่ชอบด้วยกฎหมายของต่างประเทศเนี่ยเขาก็ทำได้ถ้าเขาบอกว่าเขาได้เงินเม็ดเงินนี้มาจากการลงทุนทำการพนันออนไลน์
ค่ะ
ในประเทศกัมพูชา
อืม
ประเทศกัมพูชาถือว่าเป็นการลงทุนที่ชอบด้วยกฎหมาย
อา อา
นะฮะเม็ดเงินดังกล่าวนะก็ถือว่าชอบด้วยกฎหมายในประเทศกัมพูชา
อืม
นะฮะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องพิสูจน์ แต่ในเรื่องของสแกมเมอร์มันไม่ใช่การพนันอย่างเดียว
ค่ะ
มันมีเรื่องการหลอกลวงมีการต้มตุ๋นมีการซื้อของบนออนไลน์แล้วฉ้อโกงไม่ส่งของของไม่ตรงปก
หลอกลวง อืม อืม
หรือถูกหลอกลวงหรือถูกหลอกให้โอนเงินให้อะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับประเด็นเหล่านี้
ค่ะ
เรามีเหยื่อที่เป็นคนไทย นะครับปรากฏอยู่ในโครงข่ายกระแสเงินนี้อย่างไรหรือไม่
อืม อืม
นะครับ ถ้าเรามีความชัดเจนอย่างเงี้ย แล้วสามารถล็อกเป้าได้เต็มที่เนี่ยมันก็จะทำให้อะไรให้พิสูจน์ได้ว่าเนี่ยคือคนไทยเสียหายนะครับแต่ตอนนี้เราสันนิษฐานจากพฤติกรรมของยิมเลียกเท่านั้นเองที่ยึดไป
อืม อ่า
9,000 ล้านที่ใหญ่ที่สุดใน
ในมูลค่าหมื่นล้านอ่า
ยอดจำนวนหมื่นล้าน ครับในหมื่นล้านเนี่ย เท่านั้นเองงั้นสิ่งที่บชก.เอง แล้วก็ตัวปปง.ก็เองจะต้องมาแถลงผลการ declare เงินดังกล่าวที่ใช้อำนาจยึดเนี่ยอันการยึดที่เป็นการยึดทางมาตรการทางแพ่งนะครับ
อืม ค่ะ
ที่ควบคู่ไปกับการออกหมายจับของบชก.เขาในเรื่องของฟอกเงินนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่มันต้องแยกกันอยู่นะครับแต่เป็นกระบวนการเบื้องต้นของการอายัดทรัพย์สินนะครับที่ใช้อำนาจปปง.
อืม
แล้ว30วัน declare ไม่ได้เขาก็ตั้งสำนวน ฟ้องมาตรการทางแพ่งเนี่ยให้อัยการฟ้องเพื่อยึดเป็นทรัพย์สินของแผ่นดิน
อืม
นะครับ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นก็คือประเด็นก็คือเงินถ้าฟ้องถึงขนาด90วันแล้วฟ้องศาล
อืม
เพื่อยึดเงินจำนวนดังกล่าวหรือทรัพย์สินดังกล่าวได้แล้วไอ้ทรัพย์สินดังกล่าวเนี่ยมันถูก return ไปยังเหยื่อไหมคนร้ายแก๊งเนี้ย
อ่าค่ะ
หลอกลวงคนไทยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ไหนรัฐบาลหาให้ได้ไหม
อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ควรจะขยายผลเพิ่มเติมไปอีกถูกไหมคะ
รัฐบาลจะต้องโชว์ศักยภาพประเด็นแรกก็คือหนึ่งต้องค้นหาผู้เสียหายที่เป็นเหยื่อคนไทยให้ได้ก่อน สิ่งแรกที่ต้องทำเนี่ยรัฐบาลจะต้องให้ law enforcement ทำการ integrate งานทั้งหมดเนี่ยของ law enforcement เนี่ยทุกด้านเช่นปปงเนี่ยนะครับซึ่งพิสูจน์เส้นเงินนะครับ
อืม
ก็ต้องหาเส้นเงินจากการยึดเงินจำนวนดังกล่าวหรือทรัพย์สินจำนวนดังกล่าวเนี่ยไปสู่เหยื่อที่เป็นคนไทยก่อน
อืม
นะครับเหยื่อที่เป็นคนไทยคือกลุ่มไหนใครคดีเมื่อไหร่นะครับแล้วมีจำนวนเท่าไหร่ที่เสียหายนะครับก็จะได้ยอดความเสียหายเช่นตอนนี้เรายึดมา 9,000 ล้านอาจจะได้สักหมื่นล้านหรือ 15,000 ล้าน
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ที่เสียหายเป็นกี่คดี10 คดี20 คดีก็แล้วแต่นะครับนั่นก็เป็นเรื่องประเด็นหนึ่งที่จะต้องค้นหาให้ได้ก่อนนะครับส่วนเรื่องกระบวนการถัดไปก็เป็นเรื่องของการรอระยะเวลาเพราะว่ากฎหมายได้ให้กำหนดระยะเวลาของการอายัดไว้30 วัน
ค่ะ
หลังจากที่ปปงใช้อำนาจแล้วเนี่ยทางธุรกรรมแล้วเนี่ยก็อีก30 วันก็ declare ส่วนที่ declare ได้ก็มาบอก
อืม
สังคมด้วยว่าเขาเอาอะไรมา
อืม
declare ทรัพย์สินที่ประกาศอายัดไปนะครับที่ใช้อำนาจขนาดใหญ่ของประเทศเนี่ยคือชุดรัฐบาลชุดนี้รับงานไปแล้วเนี่ยไปทำเนี่ย ปล่อยเข้าไปได้ยังไง
อืม
นะครับปล่อยอายัดนั้นไปได้ยังไง
อืม
อันที่สองก็คือ เรื่องการฟ้องต่อศาล โดยอัยการจะต้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับการฟ้องแพ่งมาตรการทางแพ่งนี้
อืม
ฟ้องรายการอะไรไปบ้าง แล้วจะตกกลับมาเมื่อไหร่หลังจาก90วันแล้ว
อืม
นะครับเพื่ออะไรเพื่อเอาเงินหรือมูลค่าทรัพย์นะมาเฉลี่ยคืนให้กับผู้เสียหายที่ได้ตัวตนของคนไทย
อืม
นะครับ จะได้เงินคืนไงครับไม่งั้นทำงานแบบเนี้ยทำงานก็เอาเงินเข้ารัฐอย่างเดียวเข้าคลัง
อ่า
<laughs> เงินของแผ่นดินอย่างเดียว
อืม ค่ะ
มันก็ไม่ได้มันก็ได้ประโยชน์นะแต่มันไม่มีการยึดแต่ เหยื่อไม่ได้คืน
อืม
นะครับ
ค่ะ
เหยื่อไม่ได้คืนนะครับนี่คือความเสียหายที่รัฐต้องรับผิดชอบต่อเหยื่อ
อืม
งั้นระบบของการคืนทรัพย์เนี่ยหรือ return ทรัพย์ที่ได้จากการยึดของกลุ่มอาชญากรเนี่ยมันจะต้องมีอย่างรวดเร็วและคืนอย่างเป็นธรรมให้กับเหยื่องั้นการตรวจสอบยอดเหยื่อเนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญ
อืม อืม
ว่าใครคือเหยื่อที่เสียหายในคดี
ค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยให้เหยื่อเสียหายปีละ 70,000 ล้านเนี่ย10 ปีมาแล้วนี่คือ700,000 ล้านนะฮะนี่คือยอดอย่างกาซาเขาบอกเนี่ยปีหนึ่งในเอเชียเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
1.15 ล้าน บาทนะฮะ
อ่า
นี่คือสิ่งที่
1.5 ล้านล้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ นั่นคือสิ่งที่เสียหายมากๆเลยครับ
อืม
แล้วก็คนไทยเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจสแกมอันนี้ที่มีเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นหับใหญ่เป็นศูนย์กลางนะครับขณะนี้เรากำลังเป็น
อ่า อืม
กลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินเป็นเครื่องซั
อืม
กเงินนะฮะ
อืม
เป็น money laundering
เออ
นะครับที่ขนาดใหญ่โดยเฉพาะเรา มีระบบที่กฎหมายแข็งแรงแต่ เจ้าหน้าที่เนี่ยมันต้องแข็งแรงด้วยอย่าปล่อยปละละเลยเอาพูดง่ายประเด็นอันนี้ก็คือกลตเนี่ยขายหุ้น
อืม
ของบางจากเนี่ย
อ่า
ก็ไปตรวจสอบย้อนหลังด้วยครับใครมาซื้อจำนวนเท่าไหร่ใช้เงินมาจากที่ไหน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีบริบทมี story ของการ บริษัท
อืม
บังหน้าหรือเปล่าบริษัทนั้นมายังไงมีเม็ดเงินมายังไงลงทุน
อืม
ต้นปี68แล้วมาซื้อสินทรัพย์ขนาดนี้ หมื่นกว่าล้านเนี่ยจากการลงทุน50ล้านจริงหรือ
อืม
แล้วไปเอาเงินไอ้หมื่นกว่าล้านนี่มาจากไหน
อืม
นะฮะ ที่จะมาซื้ออันนี้เป็นกระบวนการที่ตัวปปงและกก.ล.ต.เนี่ยต้องไปหาคำตอบ
อืม
จากข่าวที่สื่อสารมวลชนได้ออกมาทั้งหมดครับ
ค่ะ อะไรทำให้ธุรกิจล่ะไอ้พวกแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้มาสนใจพลังงานของบ้านเราโดยเฉพาะในเรื่องของบางจากคะ
อำนาจของรัฐที่หลวมๆครับ
อืม
แล้ว ประเทศไทยกำลังมีพลังงานที่กำลังเติบโตเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลจะเห็นได้ว่าบริษัทที่เป็น แชโบใหญ่ของประเทศผมไม่บอกว่าชื่ออะไร
อืม
ในเรื่องพลังงานนะครับก็กำไรทุกปี คิดดูว่า ช่วงโควิดอ่ะ 62 63 64 65กำไรปีละแสนล้านอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
บริษัทที่เป็นบริษัทพลังงานและบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่หลายๆบริษัทเนี่ยกำไรไม่มีขาดทุนเลยแต่ปลาเล็กปลาน้อยSME นี่พังเจ๊งไปหมดนะครับ
อืม
จะเห็นนี่ครับคือประเทศไทยจะต้องมีอำนาจรัฐเข้ามาเกี่ยวข้อง งั้นการ สมคบหรือการไปคบหาหรือมีความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้มีมากบารมีทหารก็ดีตำรวจก็ดี ในภาพมีทั้งทหารตำรวจเลยนะ
อืม
นักการเมืองนะ
นักธุรกิจ
นักธุรกิจ
อืมครบเลย
นักคลังนะ มีหมดเลยเห็นไหมเขาต้องการวง
อืม
connect ที่เป็น connector ตัวเนี้ยสำคัญเลยเพื่อจะ run ระบบเพื่อให้เงินเขาถูกฟอกอย่างครบถ้วน
อืม
อันนี้คืออำนาจคือ power ของกลุ่มที่เข้าไปหลงติดกับดักของการมี social movement นะครับในระดับ
อืม
privilege เนี่ยคือ super luxury เลยเนี่ยอยู่แล้วก็ยังดำรงอยู่นะครับไม่ใช่ไม่งั้นยังคบหายังงั้นการเป็นนักการเมืองเนี่ยสิ่งที่สำคัญทำตัวให้สะอาด
อืม อืม
นะฮะอย่าไปสีเทาอย่าไปคบกับสีเทา นะครับ
ที่
มันจะทำให้ประชาชนเนี่ยมีความเชื่อถือมี trust ที่ดี
อืม
ไม่งั้นการไม่มี trust เนี่ยประชาชนก็ยัง สุ่มสี่สุ่มห้าที่จะไม่รู้จะเลือกยังไงนะครับ
อืม
คือหมายว่าจะอยู่ในช่วงตัดสินใจ ว่าจะต้องหาหลักฐานอะไรมาถึงจะเห็นว่าพวกนี้เทาจริงๆหรือจะต้องมีบทลงโทษมีนักการเมืองบางคนบอกว่าก็ตามจับผมสิครับ
อืม
ตามจับให้ได้
อืม
นะฮะเอาหลักฐานตามจับให้ได้ดำเนินคดีผมไม่ได้นะครับถ้าดำเนินคดีได้อย่ากล่าวหาว่าผมเป็นคนสีเทา
อืม
อย่างนี้ก็มีนะครับนักการเมืองแบบนี้ก็มี
ค่ะ อืม
นะครับ คือจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับจะทำไมนะครับ
อืม
งั้นบ้านเมืองเราเนี่ยก็จะกลายเป็นสีเทาแบบเนี้ย ไปนานแสนนานถ้ายังไม่ล้างกันครับ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันลุกเข้าไปถึงตลาดทุนของประเทศเราเนี่ยมันสะท้อนว่าปัญหานี้มันหยั่งรากลึกมากแล้วหรือเปล่า
ตลาดเนี่ยต้องสร้างแนวป้องกันหรือเกราะป้องกันแต่ทีนี้ตลาดเนี่ยป้องกันจากแนว
อืม
politics ได้อย่างไรโดยเฉพาะ
ค่ะ
politician นักการเมืองที่เป็น grey politician เนี่ยไปย้อมแล้วก็ไปใช้อำนาจรัฐที่ไม่ชอบหรือไปสร้างความสัมพันธ์ที่เกิดความเกรงใจหรือความกตัญญูต่อฝ่ายลงทุนเนี่ยมันก็น่ากลัวนะครับนั่นก็คือสังคมไทยมีวัฒนธรรมที่
อืม
ยอมรับ ในสิ่งที่ การช่วยเหลือกันไม่ว่าจะช่วยเหลือกันทางอ้อมก็ดีเอาเรือไปให้ใช้ เอาธุรกิจไปให้ทดลองหรือเอา ทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยไปให้เชื่อมโยงความสัมพันธ์กับคนนู้นคนนี้กันอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันก็มีการ กตัญญูอ่ะพูดง่ายๆคนไทยบางกลุ่มเพิ่งเป็นนักลงทุนใหม่หรือเป็นนักการเมืองใหม่ก็เห็นดีเห็นงามกับการประพฤติแบบนี้นะครับอันนี้คือการใช้ประโยชน์อื่นๆใดนะครับที่ได้มาโดยขัดแย้งหรือ conflict of interest ต่อหน้าที่แน่นอนครับ
สุดท้ายเลยค่ะท่านคะท่านคิดว่าตอนนี้สิ่งที่รัฐบาลทำเนี่ยมันเพียงพอหรือยังและควรจะทำอะไรต่อจากนี้อีกเพราะว่าตอนนี้เหมือนรัฐบาลก็จะบอกว่าโอ้โหนี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงของฉันแล้ว
ผมในฐานะเป็น law enforcement เก่านะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจและเป็นผู้ปฏิบัติแบบนี้มาก่อนเนี่ยผมว่าอันนี้แค่
อืม
นิดเดียวครับนิดเดียว
อืม
แค่เอางานเก่าเนี่ยมาลื้อทำจริงๆหน่อยเท่านั้นเองแต่ถ้าทำจริงๆเนี่ยสิ่งสำคัญคือประโยชน์ที่ต้องได้คือประชาชนต้องได้ครับ
อ่า อืม
คือประชาชนที่เป็นเหยื่อแล้วสภาพสังคมจะต้องไม่เน่าเฟะนะครับสองประเด็นเนี่ยรัฐบาลต้องทำให้ได้
อืม
แล้วโดยเฉพาะการที่ประชาชนจะต้องได้รับการชดใช้ต่อการก่ออาชญากรรมประเภทนี้ด้วยเฉพาะการได้ทรัพย์สินคืน
อืม
จากการยึดอายัดและใช้อำนาจของเจ้าพนักงานเนี่ยต้องกระทำให้รวดเร็ว
อืม
นะครับแล้วทำการคืนอย่างโปร่งใสนะจะไปอีหลักอีเรือนะครับแกล้งอายัดไว้หมื่นล้าน
อ่า
แล้วก็ปล่อยคืนไป 9,999.9 ล้านเนี่ย เหลือไว้
อันนี้แหละค่ะท่านที่คนกังวลว่าโอ้ยตอนยึดอายัดนี่คือเป็นข่าวใหญ่โตเลยแต่พอเวลาผ่านไปคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบบถอนอายัดหรือปล่อยอายัดกันไปตอนไหน
อีก30วันครับไปตามดูว่าดีแคร์กี่ชิ้นใน200กว่าชิ้นเนี่ยนะครับ200รายการเนี่ยนะครับใน
อืม
big lot เนี่ยนะครับ big lot ใหญ่ของสแกมเมอร์ในไทยแลนด์ขณะนี้
อืม
ที่เป็นในเรื่องหลักเนี่ยผมอยากจะมองให้เห็นว่าสิ่งที่สังคมจะต้องไม่ยอมรับกลุ่มสีเทา
ค่ะ
พวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะวงเวียนของการใช้เงินสีเทาทั้งหมดขณะนี้เรายังอีหลักอีเหลือต่อธุรกิจที่เราเรียกว่าการพนันออนไลน์อยู่นะครับเรายังไม่เด็ดขาดเรื่องนี้นะครับมันเป็นเครื่องมือที่เป็นตัว
อืม
catalyze ของ การทำงานการเมืองด้วยนะครับมันเป็นเม็ดเงินเม็ดลงทุนที่มาจาก การประกอบธุรกิจอาจจะชอบด้วยกฎหมายของประเทศนอกบ้านนะครับซึ่งบางคนบอกว่าก็ได้เงินมาโดยชอบอะทำไมนะก็ได้มาก้อนหนึ่งที่ต่างประเทศนั้นไปทำการพนันออนไลน์ไปลงทุนแล้วก็ถูกชอบด้วยกฎหมายแล้วก็นำเงินก้อนนั้นมาลงทุนทางด้าน
อืม ค่ะ
การเมืองการปกครองหรือพูดง่ายๆว่าทางการเมืองเนี่ยในเรื่องของพรรคการเมืองเรื่องของการทำงานการเมืองก็ไม่เห็นมันผิดตรงไหนเพราะเงินนั้นก็ชอบนะครับแล้วก็เอาเงินที่ได้มีรายได้มานะมาทำนี่คือสิ่งที่มันยังปรากฏอยู่ในสังคมแต่สังคมไทยยอมรับไม่ได้นะครับแต่สังคมบางสังคมของนักการเมืองบางกลุ่มยอมรับได้นะยอมรับได้
อืม อืม
แล้วก็ยังมีอยู่นะครับผมเชื่อว่ามีอยู่ทั่วทุกภาคแน่นอนนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยยังยอมจำนนต่อระบบที่มีเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วแล้วกินเงินลูกหลานตัวเล็กๆเนี่ยที่เข้าไปหลงต่อการพนันออนไลน์เช่นการเล่นฟุตบอลการแทงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือบุนเดสลีกาหรือสเปนลีกาหรืออะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อ
หรือแม้กระทั่งการชกมวยในเวทีต่างๆเนี่ยซึ่งอาจจะมีการถ่ายทอดแล้วก็ให้คนที่รักชอบเข้าไปเล่นแทงนะครับแต่ไม่ใช่เป็นพวก
อ่า ค่ะ
slot machine ไม่ใช่เป็นพวก ตัวรูเล็ตหรือ รูเล็ตหรือ เครื่องมือที่เป็นเครื่องมือ machine ต่างๆที่ตั้งอันนั้นตั้งง่ายอันนั้นคือโกงแน่นอน
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่สังคมไทยจะต้องไม่ยอมรับธุรกิจแบบนี้
ค่ะ
ไม่ยอมรับเงินเม็ดเงินแบบนี้ได้แล้วนะครับ
อืม
แต่คนที่เขาทำเนี่ยเขายังเฉยชานะครับแล้วก็บาง นักการเมืองบางกลุ่มก็ยังเฉยชาเรื่องนี้